เฮียใส่เต็ม
โย่ไฟที่ร้อนแรงกับหน้าตากวางตุ้งคะน้ากรอบๆกินกรุบๆสดใหม่จากตุ้งถ้าอยากกินมุ่งมาที่ร้านหลับจับอะไรจะต้องใส่อีกห่อเอาใส่
เต้นเบาๆ
อะไรเงี้ย
รถกับ จับเส้นมาผัดกับราดหน้ารวมมิตรจับหวยฟันหมูหมักเป็นเมนูยอดฮิต ร้านหน้ารวมมิตรกับหมูหมักหมูแดงหมึกสดหมึกแช่กุ้งสดอย่างแพงถ้าอยากแข็งแรงต้องกินเยอะๆมาเถอะลูกค้าเขาเยอะ
สุดยอดเฮียสุดยอด ใส่ให้จบนะเฮีย
มาเถอะมาเถอะของดีถนนจันทร์9
เฮียเหนื่อยแล้ว
โมงถึงตี 1ของเปิดทุกวันมากันรับรองไม่ผิดหวังเชลชวนชิมการันตีไม่ต้องมีของขลัง มานั่งมารอลองชิมกันได้สุดกวางตุ้งโบราณไม่ได้หาง่ายๆหลับจับหลับจับต้องเชนชวนชิมของแท้ในร้านต้องมีเจ้าแม่กวนอิมหลับจับหลับจับต้องถนนที่จันทร์มาได้เลยครับร้านเปิดทุกวันหลับจับหลับจับต้องเชนชวนชิมของแท้ในร้านต้องมีเจ้าแม่กวนอิม
โอ้ เฮียหลับ
หลับจับต้องเชนชวนชิม หลับจับต้องเชนชวนชิม
Come on.
อ่า
Hey, hey,
อ่า
hey, hey, hey.
พูดถึงซุกี้แล้วจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เอลวิสซุกี้มี3 สาขาเลยนะจะบอกให้
ดิ้นหน่อยพี่ สาวๆเต้นไงเต้นกันเลยพี่
50 ปีแล้วกับระดับฝีมือในตำนานและเอกลักษณ์ชามใหญ่ไม่เหมือนใครแบบโบราณหอยเชลล์เผาสดผัดส่งตรงจากทะเลทั้งซุกี้รสจัดจ้านสูตรเฉพาะไม่จำเจสดใหม่วันต่อวันรีบมาไม่งั้นไม่ทันขายดีจนคนขายเขามือระวิงสารวัตรน้ำจิ้มหมูกระทะยันน้ำจิ้มซุกี้ที่บ่มเพาะประสบการณ์มานานถึง50
เยอะ ใส่เต็มใส่เต็ม
ปีและรับจัดงานเลี้ยงอาหารของนอกสถานที่ซุกี้เอลวิสไม่ใช่แค่อร่อยแต่บริการดีซุกี้น้ำแห้งหอยเชลล์อบเผาหอยแมงภู่เก็บหอยแครงเอามาเผาผัดไทยเส้นจันทร์ก๋วยเตี๋ยวคั่วหัวผักกาดเอลวิสซุกี้ที่เดียวที่เดียวคุณไม่ควรพลาดคิดถึงซุกี้หอยเชลล์เผาคิดถึงเราเอลวิสซุกี้บอกเลยอร่อยไม่เบาคิดถึงซุกี้หอยเชลล์เผาคิดถึงเราเอลวิสซุกี้เจ้าเก่าอยู่คู่กับเราคิดถึงซุกี้หอยเชลล์เผาคิดถึงเราเอลวิสซุกี้บอกเลยอร่อยไม่เบา